ขอเชิญเข้าสู่รายการพอดแคสต์ Talk to Me สวัสดีค่ะคุณผู้ฟัง วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องใกล้ตัวที่หลายคนอาจจะสงสัยนะคะ คือเรื่องความเชื่อเกี่ยวกับวิตามินอาหารเสริม ว่าเป็นของดีมีประโยชน์ต่อร่างกาย อันนี้เราได้ยินกันบ่อยๆเนาะแต่ในอีกมุมหนึ่งก็มีความกังวลเหมือนกันว่า ถ้าเราทานมากไปหรือทานไม่ถูกวิธีเนี่ย มันจะส่งผลเสียต่ออวัยวะสำคัญอย่างเช่นไตของเราหรือเปล่า หัวข้อวันนี้ก็เลยเป็นอาหารเสริมทำให้ไตพังจริงไหมนะคะ
สวัสดีครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ ผมว่าเราต้องเข้าใจหน้าที่สำคัญของไตกันสักนิดหนึ่งก่อน คือไตเนี่ยถ้าจะเปรียบเทียบง่ายๆนะครับ ก็เหมือนเป็นโรงบำบัดน้ำเสียขนาดใหญ่ของร่างกายเราเลย
โรงบำบัดน้ำเสียเลยเหรอคะ
ครับทำหน้าที่หลักๆ คือกรองของเสียสารพิษต่างๆ ออกจากเลือด แล้วก็ควบคุมสมดุลของน้ำเกลือแร่ในร่างกายเรา ความดันโลหิต หรือแม้กระทั่งสร้างฮอร์โมนบางอย่างที่จำเป็นด้วยครับ
อ๋อค่ะ
ถือว่าเป็นอวัยวะที่ทำงานหนักแล้วก็สำคัญมากๆครับผม
เข้าใจเลยค่ะว่าสำคัญจริงๆ ทีนี้เพื่อให้เราเห็นภาพชัดขึ้นไปอีกนะคะ ก่อนจะไปถึงว่าอาหารเสริมมันไปกระทบไตได้ยังไง อยากให้ช่วยอธิบายนิดนึงค่ะว่าคำว่ายา วิตามิน แล้วก็อาหารเสริมเนี่ย จริงๆมันต่างกันยังไงคะในทางกฎหมายหรือในทางปฏิบัติ
ได้ครับ ถ้าเราดูตามนิยามทางกฎหมายก่อนนะครับคำว่ายาเนี่ยคือสารที่เขาตั้งใจจะใช้ในการวินิจฉัยบำบัดบรรเทารักษาหรือป้องกันโรค
ค่ะ คือเน้นรักษาป้องกัน
ใช่ครับ พูดง่ายๆก็คือเราหวังผลการรักษาหรือการป้องกันจากมันได้จริง ๆ ซึ่งแน่นอนว่าต้องมีการควบคุมคุณภาพ มาตรฐานและก็การขึ้นทะเบียนที่เข้มงวดกว่าครับ
อืม ค่ะ
ส่วนผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร หรือที่เราเรียกติดปากว่าอาหารเสริมเนี่ยนะครับ จริง ๆ แล้วตามกฎหมายเขาจะจัดอยู่ในหมวดของอาหารนะครับ ไม่ใช่ยา
อ้าวเหรอคะ ถึงจะมาเป็นเม็ดเม็ดแคปซูล
ใช่ครับ ถึงจะมาในรูปเม็ดแคปซูล ผงชงดื่มอะไรก็ตาม แต่จัดเป็นอาหารจุดประสงค์หลักเลยก็คือ ใช้รับประทานเพื่อเสริมสารอาหารบางอย่าง เพิ่มเติมจากการกินอาหารหลักตามปกติของเรา
แค่เสริมเท่านั้น
อันโรคได้เหมือนยา
แล้ววิตามินล่ะคะอยู่ตรงไหนในสองกลุ่มนี้
วิตามินนี่น่าสนใจครับ คือวิตามินเนี่ยเป็นสารอินทรีย์ที่ร่างกายเราต้องการนะ แต่ต้องการปริมาณน้อยๆ แต่ว่าขาดไม่ได้จำเป็นต่อการทำงานปกติ ทีนี้วิตามินเองเนี่ยอาจจะถูกจัดเป็นยาก็ได้นะครับ ถ้ามีการขึ้นทะเบียนเป็นยาเพื่อรักษาภาวะขาดวิตามินโดยเฉพาะ
อ๋อ ค่ะ
หรือวิตามินก็อาจจะอยู่ในผลิตภัณฑ์เสริมอาหารก็ได้ ถ้าก็ใส่เข้ามาเพื่อเสริมอาหารทั่วไปที่เรากิน
ค่ะ
ดังนั้นวิตามินก็เลยเหมือนเป็นองค์ประกอบอย่างหนึ่ง ที่สามารถจะอยู่ในผลิตภัณฑ์ได้ทั้งสองประเภทเลยครับ ขึ้นอยู่กับการขึ้นทะเบียนและวัตถุประสงค์
อ๋อ เข้าใจชัดเจนเลยค่ะ แสดงว่าจริง ๆ แล้วหัวใจหลักของอาหารเสริม ก็คือการเสริมในกรณีที่เราอาจจะได้รับไม่พอจากอาหารจริง ๆ หรือมีภาวะอะไรบางอย่างที่ทำให้ดูดซึมไม่ดีแบบนี้ใช่ไหมคะ
ร่างกายเราส่วนใหญ่ก็จะได้รับวิตามินแร่ธาตุพออยู่แล้วล่ะครับ
ค่ะ
การไปเสริมโดยที่อาจจะไม่จำเป็นเนี่ย นอกจากอาจจะไม่มีประโยชน์แล้ว บางทีอย่างที่เราจะคุยกันวันนี้ ก็อาจจะเกิดโทษได้ด้วยครับ
นั่นสิคะ กลับมาที่คำถามสำคัญของเราเลย ว่าแล้วการทานอาหารเสริมหรือวิตามินที่อาจจะมากเกินไปเนี่ย มันไปกระทบการทำงานของไตได้ยังไงคะ มีกลไกอะไรเบื้องหลังเรื่องนี้บ้างคะ
ครับ ถ้าจะให้เห็นภาพชัดๆนะครับ อาจจะต้องพูดถึงตับกับไตทำงานคู่กันนิดหนึ่ง
ค่ะ ตับกับไต
ลองนึกภาพนะครับว่าตับเนี่ยเหมือนเป็นโรงงานแปรรูปสารต่างๆ ที่เรากินเข้าไป คือรับมาแล้วก็อาจจะทุบให้เล็กลง เปลี่ยนแปลงโครงสร้างอะไรไป
อืม ค่ะ
ส่วนไตเนี่ยเปรียบเหมือนแผนก QC หรือแผนกควบคุมคุณภาพ แล้วก็กำจัดของเสียขั้นสุดท้ายเลย คือรับสารที่ผ่านกระบวนการจากตับมาแล้วบ้าง หรือสารอื่นๆที่เข้ามาบ้าง มากรองอีกที
กรองละเอียดเลย
ใช่ครับ แล้วก็ขับส่วนที่ไม่ต้องการ หรือส่วนที่เป็นพิษเนี่ยทิ้งออกไปกับปัสสาวะ
เป็นระบบที่ทำงานต่อเนื่องกันนะคะ
ใช่ครับ ทีนี้ลองนึกตามนะครับว่า ถ้าเราทานวิตามินหรืออาหารเสริมเข้าไปเยอะๆ มากๆเลย หรือทานหลายๆ ตัวพร้อมๆกัน มันก็เหมือนเราเทวัตถุดิบเข้าโรงงานแบบมหาศาลเลย
ค่ะ นึกภาพออก
ทั้งตับ ทั้งไตก็เลยต้องทำงานหนักขึ้น เหมือนเปิดเครื่องจักรเต็มกำลังตลอดเวลา หรือทำ OT ตลอดเวลาโดยไม่ได้ค่าจ้างเพิ่ม
<laughs> ค่ะ ทำงานหนัก
พอนานๆเข้าเครื่องจักรมันก็ย่อมเกิดการสึกหรอใช่ไหมครับ อาจจะเสื่อมสภาพ หรืออาจจะถึงขั้นเสียหายพังไปเลยก็ได้ครับ การทำงานหนักเกินไปเนี่ยมันอาจจะทำให้เซลล์ตับ หรือเซลล์ไตเกิดการบาดเจ็บ หรืออาจจะตายไปเลยก็ได้ครับ
ฟังดูน่ากังวลเหมือนกันนะคะ แล้วสมมุติว่า เริ่มมีสัญญาณไม่ดี แล้วเรารู้ตัวทัน หยุดทานอาหารเสริมพวกนั้นไป ไตที่อาจจะเริ่มทำงานแย่ลงนิดๆเนี่ย มีโอกาสจะฟื้นตัวกลับมาเป็นปกติได้ไหมคะ
ตรงนี้ต้องบอกว่ามีได้ 2 กรณีครับ
ค่ะ
เป็นแค่ภาวะที่ไตทำงานหนักชั่วคราว พอเราหยุดทานสารที่เป็นต้นเหตุไปแล้วเนี่ย ไตก็อาจจะค่อยๆฟื้นฟูตัวเอง กลับมาทำงานได้ใกล้เคียงปกติ เหมือนเราให้เครื่องจักรได้พัก ได้ซ่อมบำรุงตัวเองบ้าง
อืม ก็มีหวัง
ครับ แต่ก็มีกรณีที่โชคร้ายเหมือนกัน คือความเสียหายที่มันเกิดขึ้นกับเนื้อไตไปแล้วเนี่ย มันรุนแรง แล้วก็เป็นแบบถาวรไปแล้ว
อ๋อ
ถึงแม้เราจะหยุดสาเหตุไปแล้ว แต่การทำงานของไตก็ไม่สามารถกลับมาเป็นปกติ 100%ได้อีกต่อไป ก็อาจจะเกิดเป็นภาวะไตเสื่อม หรือไตวายเรื้อรังตามมาได้
แย่เลยนะคะแบบนั้น
ครับ ดังนั้นการป้องกันไม่ให้ไตต้องทำงานหนักจนเกินไปตั้งแต่แรกเนี่ย จึงเป็นสิ่งที่ดีที่สุดเลยครับ นอกจากเรื่องการทำงานหนักแล้วนะครับ อีกประเด็นหนึ่งที่ต้องระวังก็คือเรื่องของการสะสมครับ โดยเฉพาะวิตามินในกลุ่มที่ละลายในไขมัน
ค่ะ ละลายในไขมัน
ใช่ครับ เช่นวิตามิน E D E K พวกนี้รวมถึงเกลือแร่บางชนิดด้วยนะครับ ถ้าเราได้รับมากเกินไปเนี่ย ร่างกายจะขับออกได้ยากกว่าพวกวิตามินที่ละลายในน้ำอย่าง B หรือ C
อ๋อ ค่ะ
มันก็เลยอาจจะเกิดการสะสมในร่างกาย จนเกิดเป็นพิษต่ออวัยวะต่างๆ ได้ ซึ่งก็รวมถึงไตด้วยครับ
เข้าใจกลไกคร่าวๆแล้วค่ะ ทีนี้เรามาลองดูตัวอย่างวิตามินหรืออาหารเสริมที่คนนิยมทานกันเยอะๆบ้างดีกว่าค่ะ ว่ามีตัวไหนที่ควรจะต้องระวังเป็นพิเศษเกี่ยวกับไตบ้าง เริ่มจากตัวที่ฮิตมากๆเลย วิตามินซีค่ะ เห็นทานกันเยอะมากๆเลย เสริมภูมิบ้าง ผิวบ้าง
ครับ วิตามินซีหรือกรดแอสคอบิกเนี่ยจริง ๆ มีประโยชน์นะครับ เป็นสารต้านอนุมูลอิสระที่ดี ช่วยเรื่องระบบภูมิคุ้มกัน และก็ช่วยเพิ่มการดูดซึมธาตุเหล็กด้วย
ค่ะ
แต่ว่าปริมาณที่ร่างกายเราต้องการจริง ๆ ในแต่ละวันเนี่ยไม่ได้เยอะมากนะครับ ประมาณสัก 60-90 มิลลิกรัมต่อวัน ก็ถือว่าเพียงพอแล้ว
โห แต่น้อยมากเลยนะคะ เทียบกับที่ขายๆกันอยู่
ใช่เลยครับ ในท้องตลาดเราจะเห็นขนาด 500 มิลลิกรัม หรือ 1,000 มิลลิกรัม เป็นเรื่องปกติเลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ เยอะมาก
นั่นแหละครับคือประเด็น คือปริมาณวิตามินซีที่มันเกินความต้องการของร่างกายไปแล้วเนี่ย มันจะถูกขับออกทางไตเป็นหลัก
อ๋อค่ะ
ซึ่งในกระบวนการขับออกเนี่ยวิตามินซีส่วนเกินมันจะถูกเปลี่ยนไปเป็นสารตัวหนึ่งที่ชื่อว่าออกซาเลต
ออกซาเลต
ครับ ทีนี้ถ้าในปัสสาวะเรามีสารออกซาเลตเข้มข้นสูงๆ ประกอบกับปัจจัยอื่นๆ ร่วมด้วยเช่น อาจจะดื่มน้ำน้อย หรือมีภาวะที่เอื้อต่อการเกิดนิ่วอยู่แล้ว
ค่ะ
ออกซาเลตตัวเนี้ยมันอาจจะไปจับกับแคลเซียมในปัสสาวะ ตกผลึกกลายเป็นก้อนนิ่วขึ้นมาได้ครับ โดยเฉพาะนิ่วชนิดแคลเซียมออกซาเลตซึ่งเป็นชนิดที่เจอบ่อยที่สุดเลย
อ๋อ เป็นแบบนี้นี่เอง
ครับ ดังนั้นการทานวิตามินซีในขนาดที่สูงมากๆ อย่างเช่นเกิน 1,000 หรือ 2,000 มิลลิกรัมต่อวัน ติดต่อกันนานๆ เนี่ย ก็เลยอาจจะไปเพิ่มความเสี่ยงในการเกิดนิ่วในไตได้ โดยเฉพาะในคนที่มีความเสี่ยงเดิมอยู่แล้วครับ
ต้องระวังเรื่องปริมาณจริง ๆ นะคะ งั้นตัวต่อไปที่ฮิตไม่แพ้กันเลยคือคอลลาเจนค่ะ อันนี้ก็ทานกันเยอะมาก หวังผลเรื่องผิว เรื่องข้อ เรื่องกระดูก ตัวนี้ล่ะคะมีผลกับไตไหมคะ
คอลลาเจนนะครับ โดยพื้นฐานแล้วเนี่ยมันก็คือโปรตีนชนิดหนึ่ง ซึ่งจริง ๆ ร่างกายเราก็สร้างได้เองอยู่แล้ว แล้วก็เป็นส่วนประกอบสำคัญของพวกเนื้อเยื่อเกี่ยวพันต่างๆ ผิวหนัง กระดูกอ่อน พวกนี้
ค่ะ
ประเด็นที่ต้องคำนึงถึงเกี่ยวกับไตนะครับ ก็คือ 1. ในกลุ่มผู้ป่วยที่มีโรคไตเรื้อรังอยู่แล้ว คือไตทำงานได้ไม่ค่อยดีแล้วเนี่ย การทานโปรตีนในปริมาณสูงๆ
ค่ะ
ซึ่งรวมถึงคอลลาเจนที่เป็นโปรตีนด้วยเนี่ย มันก็จะยิ่งไปเพิ่มภาระการทำงานให้กับไตที่เขาเสื่อมอยู่แล้วได้ครับ
อ๋อ คือไม่ใช่แค่โปรตีนจากเนื้อสัตว์ แต่คอลลาเจนที่เป็นอาหารเสริมก็ต้องระวังด้วยในคนที่เป็นโรคไต
ถูกต้องครับ นอกจากนั้นนะครับ ยังเคยมีรายงานทางการแพทย์อยู่บ้าง แม้ว่าจะเจอน้อยมากๆนะครับ เกี่ยวกับโรคไตชนิดหนึ่งที่ชื่อว่า Collagen Type 3 Glomerulopathy
ชื่อยาวจังเลยค่ะ
ครับ คือมันเกิดจากการที่มีคอลลาเจนชนิดที่ 3 เนี่ย ไปสะสมอย่างผิดปกติในหน่วยกรองของไต หรือที่เรียกว่า glomerulus นะครับทำให้ไตอักเสบแล้วก็ทำงานผิดปกติไปได้
อ๋อค่ะ
ข้อควรระวังอื่น ๆ ของคอลลาเจนก็อาจจะเป็นเรื่องการแพ้โปรตีน หรือบางคนอาจจะแพ้อาหารทะเล เพราะคอลลาเจนส่วนใหญ่ที่ขายกันก็สกัดมาจากปลา หรือสัตว์ทะเลอื่น ๆ ครับ
เข้าใจค่ะ แล้ววิตามินตัวอื่น ๆ ที่ละลายในไขมันอย่างที่เมื่อกี้พูดถึง วิตามินดีหรือวิตามิน A ล่ะคะ มีอะไรต้องกังวลเรื่องไตเป็นพิเศษไหมคะ
มีครับ อย่างวิตามินดีที่เรารู้กันว่าช่วยเรื่องการดูดซึมแคลเซียมใช่ไหมครับ
ค่ะ
ถ้าเราได้รับมากเกินไป จนเกิดภาวะที่เรียกว่า พิษจากวิตามินดี หรือ hypervitaminosis D เนี่ย มันจะทำให้ระดับแคลเซียมในเลือดสูง หรือ hypercalcemia
แคลเซียมสูงไปก็ไม่ดี
ไม่ดีครับ เพราะในระยะยาวเนี่ยแคลเซียมที่มันสูงอยู่ในเลือดนานๆ มันอาจจะไปสะสม หรือไปตกตะกอนที่เนื้อไตทำให้เกิดภาวะเหมือนมีหินปูนไปเกาะที่ไต ที่เรียกว่า nephrocalcinosis หรืออาจจะกลายเป็นก้อนนิ่วในไตไปเลยก็ได้ ซึ่งก็จะส่งผลเสียต่อการทำงานของไตในระยะยาวครับ
อืม ค่ะ
ส่วนวิตามิน A ก็เป็นอีกตัวที่ละลายในไขมันสะสมในร่างกายได้ง่าย โดยเฉพาะที่ตับนะครับ ทีนี้ในผู้ป่วยโรคไตเนี่ยมักจะมีความสามารถในการขับวิตามิน A ส่วนเกินออกจากร่างกายได้ลดลงอยู่แล้ว
ค่ะ
การที่เราไปได้รับเสริมเข้าไปโดยไม่จำเป็น หรือในขนาดสูงๆเนี่ยก็อาจจะทำให้เกิดการสะสมจนเป็นพิษได้ง่ายขึ้นไปอีก
อ๋อ
ดังนั้นจึงไม่แนะนำเลยนะครับสำหรับผู้ป่วยโรคไตที่จะไปซื้อวิตามิน A มาทานเองเด็ดขาด ควรจะต้องอยู่ภายใต้การดูแลของแพทย์เท่านั้นครับ
ฟังดูแล้ว วิตามินที่จำเป็นต่อร่างกายแท้ๆ ก็อาจจะส่งผลเสียได้เหมือนกันนะคะ ถ้าใช้ไม่ถูกวิธี ทีนี้นอกจากกลุ่มวิตามินแล้ว พวกสมุนไพรหรืออาหารเสริมกลุ่มอื่นๆล่ะคะ มีอะไรที่ต้องระวังเป็นพิเศษไหม โดยเฉพาะอย่างยิ่งในกลุ่มผู้ป่วยโรคไตเลยค่ะ
โอ้โห ประเด็นเรื่องสมุนไพรกับผู้ป่วยโรคไตนี่ น่าสนใจแล้วก็สำคัญมากๆเลยครับ
ค่ะ
เพราะว่าไตที่เสื่อมสภาพไปแล้วเนี่ยนะครับ ความสามารถในการขับสารบางอย่างออกจากร่างกายจนลดลง ที่สำคัญมากๆตัวหนึ่งเลยก็คือเกลือแร่โพแทสเซียมครับ
โพแทสเซียม
ใช่ครับ โพแทสเซียมเนี่ยจำเป็นต่อการทำงานของกล้ามเนื้อ ระบบประสาท หัวใจ แต่ถ้ามีในเลือดสูงเกินไปเมื่อไหร่เนี่ยอันตรายมากๆครับ
แล้วสมุนไพรมันไปเกี่ยวกับโพแทสเซียมได้ยังไงคะ
คือมีรายงานว่าสมุนไพรหรือผลิตภัณฑ์เสริมอาหารบางชนิดเนี่ยอาจจะมีปริมาณโพแทสเซียมสูงอยู่ในตัวมันเอง หรืออาจจะส่งผลให้ระดับโพแทสเซียมในเลือดสูงขึ้นได้นะครับ ตัวอย่างที่อาจจะเคยได้ยินกันเช่น ถั่งเช่า
อ๋อ ถั่งเช่า
ใช่ครับ หรือว่าชะเอมเทศ เห็ดหลินจือ หรือแม้กระทั่งน้ำลูกยอที่ขึ้นชื่อเลยว่ามีโพแทสเซียมสูงมาก
ค่ะ น้ำลูกยอ
ในคนปกติที่ไตทำงานดีเนี่ยอาจจะยังพอขับส่วนเกินทิ้งได้ทันนะครับ แต่ในผู้ป่วยโรคไตที่ไตขับโพแทสเซียมได้ไม่ดีอยู่แล้วเนี่ย การได้รับโพแทสเซียมเพิ่มเข้าไปอีกนิดหน่อย ก็อาจจะทำให้ระดับในเลือดสูงปรี๊ดจนเป็นอันตรายถึงชีวิตได้เลย
อันตรายถึงชีวิตเลยเหรอคะ
ครับ เพราะว่าโพแทสเซียมที่สูงมากๆเนี่ย มันจะไปรบกวนการทำงานของหัวใจโดยตรง อาจจะทำให้หัวใจเต้นผิดจังหวะอย่างรุนแรง หรือร้ายแรงที่สุดคือหัวใจหยุดเต้นได้เลยครับ
โห เรื่องนี้อันตรายจริง ๆ นะคะ ไม่ใช่แค่เรื่องไตทำงานหนักแล้ว แต่ไปถึงหัวใจโดยตรงเลย
ใช่เลยครับ หรืออย่างอื่นที่ต้องระวังในผู้ป่วยโรคไตนะครับ เช่น ผลิตภัณฑ์จากธัญพืชบางอย่าง เช่น ต้นอ่อนข้าวสาลี น้ำมันรำข้าว จมูกข้าว หรือพวกเกสรดอกไม้
ค่ะ พวกนี้มีอะไรคะ
พวกนี้อาจจะมีฟอสเฟตหรือฟอสฟอรัสค่อนข้างสูงครับ ซึ่งผู้ป่วยโรคไตเนี่ยก็มักจะมีปัญหาเรื่องการขับฟอสฟอรัสส่วนเกินออกได้ไม่ดีอยู่แล้ว
อ๋อ ค่ะ
พอได้รับเพิ่มเข้าไปอีกก็จะยิ่งทำให้ฟอสฟอรัสในเลือดสูง ซึ่งในระยะยาวเนี่ยมันจะส่งผลเสียต่อกระดูกทำให้กระดูกเปราะ แล้วก็ส่งผลเสียต่อหลอดเลือดหัวใจได้ด้วยครับ
มีผลเสียระยะยาวอีกนะคะ แล้วกลุ่มสมุนไพรที่เห็นโฆษณากันว่าช่วยขับปัสสาวะ หรือว่าช่วยบำรุงไต อย่างพวกหญ้าไผ่น้ำหญ้าหนวดแมว หรือว่ากระเจี๊ยบแดงพวกนี้ล่ะคะ ตกลงว่าดีต่อผู้ป่วยโรคไตจริง ๆ หรือเปล่าคะ
แม้ว่าสมุนไพรกลุ่มนี้บางตัวอาจจะมีฤทธิ์ขับปัสสาวะอ่อนๆได้จริงนะครับ แต่สำหรับผู้ป่วยที่เป็นโรคไตเรื้อรังอยู่แล้วเนี่ย การใช้สมุนไพรกลุ่มนี้อาจจะไม่ค่อยเหมาะสมเท่าไหร่ครับ
อ้าว ทำไมล่ะคะ
เพราะว่าการที่มันไปขับปัสสาวะให้มากขึ้นเนี่ย มันอาจจะยิ่งไปเร่งให้ไตที่ทำงานได้น้อยอยู่แล้ว ต้องทำงานหนักมากขึ้นไปอีก
ค่ะ
และที่สำคัญคือมันอาจจะทำให้ร่างกายสูญเสียน้ำหรือเกลือแร่บางอย่างออกไปมากเกินไป จนเกิดภาวะขาดน้ำหรือความดันโลหิตต่ำได้ ซึ่งภาวะพวกนี้เองเนี่ยมันอาจจะไปกระตุ้นให้เกิดภาวะไตวายเฉียบพลันซ้ำซ้อนขึ้นมาอีกทีได้ครับ
โอ้โห กลายเป็นว่าสิ่งที่คิดว่าจะช่วยเนี่ย อาจจะไปทำร้ายไตมากขึ้นไปอีกนะคะ ที่น่าสนใจอีกอย่างที่อยากจะถามก็คือ เหมือนว่าไม่ใช่แค่อาหารเสริมหรือสมุนไพรเท่านั้น แต่อาหารที่เราทานกันในชีวิตประจำวันบางอย่างเนี่ยก็อาจจะส่งผลเสียต่อไตได้เหมือนกัน ถ้าทานไม่ระวัง อันนี้จริงไหมคะ
จริงเลยครับ อันนี้เป็นเรื่องสำคัญมาก มีอาหารหลายชนิดเลยนะครับ ที่ถ้าเราบริโภคในปริมาณที่มากเกินไป หรือว่าผิดวิธีเนี่ย ก็อาจจะทำให้เกิดภาวะไตวายเฉียบพลัน หรือ acute kidney injury AKI ได้เลย
มีอะไรบ้างคะยกตัวอย่างได้ไหมคะ
ตัวอย่างที่คลาสสิกมาก ๆ ในบ้านเราเลยก็คือมะเฟืองครับ โดยเฉพาะมะเฟืองชนิดเปรี้ยว
มะเฟืองเปรี้ยว
ใช่ครับ มันจะมีสารออกซาเลตสูงมาก ๆ เลย
เอ้า ออกซาเลตอีกแล้ว ตัวเดียวกับที่มาจากวิตามินซีเลยหรือเปล่าคะ
ใช่ครับ ตัวเดียวกันเลยครับ ถ้าเราทานมะเฟืองสด หรือดื่มน้ำมะเฟืองคั้นในปริมาณมาก ๆ โดยเฉพาะตอนท้องว่างเนี่ย ร่างกายจะดูดซึมออกซาเลตเข้าไปเยอะมาก แล้วมันก็จะไปตกผลึกเป็นแคลเซียมออกซาเลตในท่อไตหรือในเนื้อไตทำให้เกิดการอุดตัน แล้วก็ไตวายเฉียบพลันตามมาได้ครับ
โห น่ากลัวจังค่ะ
ครับ อาหารอื่น ๆ ที่มีออกซาเลตสูง ที่อาจจะต้องระวังการทานปริมาณมาก ๆ ซ้ำ ๆ ก็อย่างเช่น ผักโขม บีทรูท ใบชะพลู มันสำปะหลัง เผือก หรือว่าถั่วอัลมอนด์ครับ
มีอย่างอื่นอีกไหมคะ นอกจากกลุ่มออกซาเลตสูง
มีอีกครับ แต่ขอกล่าวสั้น ๆ แล้วกันนะครับ อย่างเช่นพวกเมล็ดของผลไม้บางชนิด เช่น เมล็ดแอปเปิลเชอร์รี่ หรือแอปริคอต ถ้าเราเผลอไปเคี้ยวหรือบดเมล็ดพวกนี้เข้าไปในปริมาณมากๆนะครับ สารในเมล็ดมันจะเปลี่ยนเป็นไซยาไนด์ได้ ซึ่งเป็นพิษต่อเซลล์ และก็อาจจะทำให้ไตวายได้
ค่ะ
หรืออีกตัวที่อาจจะเคยได้ยินคือ ลูกเนียงที่นิยมทานทางภาคใต้
อ๋อ ลูกเนียง
ครับ ถ้าทานดิบๆในปริมาณมาก หรือดื่มน้ำน้อยตามไปเนี่ย มันอาจจะทำให้เกิดผลึกของกรด Ginkgolic acid ไปอุดตันในทางเดินปัสสาวะทำให้ปัสสาวะขาดปัสสาวะเป็นเลือด หรือบางรายก็เกิดไตวายเฉียบพลันได้เลย โดยเฉพาะในคนที่มีโรคไตเดิมอยู่แล้วครับ
ฟังดูแล้วมีของใกล้ตัวเราหลายอย่างเหมือนกันนะคะเนี่ย
ใช่ครับ แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าห้ามทานไปเลยนะครับ สิ่งสำคัญคือเรื่องของการปรุงประกอบที่เหมาะสม อย่างเช่น การต้ม การดอง หรือการผ่านความร้อนเนี่ย มันสามารถช่วยลดปริมาณสารที่เป็นพิษเหล่านี้ลงไปได้เยอะครับ
ค่ะ
และหัวใจสำคัญที่สุดเลยก็คือการทานแต่พอดี ทานอาหารให้มันหลากหลาย ไม่ทานอะไรซ้ำๆเดิมๆในปริมาณที่มากจนเกินไปครับ อีกประเด็นหนึ่งที่อยากจะฝากไว้ก็คือ ภัยเงียบจากพวกสารปนเปื้อนในอาหารครับ
สารปนเปื้อน
ครับ ไม่ว่าจะเป็นพวกยาฆ่าแมลงที่ตกค้างในผักผลไม้ สารเร่งเนื้อแดงในเนื้อสัตว์ สารกันบูด หรือพวกโลหะหนักต่างๆ สิ่งเหล่านี้ทั้งหมดเนี่ยล้วนเป็นภาระที่ทำให้ไตต้องทำงานหนักขึ้นในการขับมันออกไปนะครับ
ค่ะ
แล้วถ้าเราได้รับสะสมเข้าไปเป็นเวลานานๆเนี่ย ก็อาจจะเป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้เกิดโรคไตเรื้อรัง หรือบางทีก็ไตวายเฉียบพลันได้เหมือนกันครับ
โอ้โห ข้อมูลวันนี้เยอะมากๆเลยค่ะ ฟังแล้วก็เริ่มเห็นภาพรวมละ สรุปแล้วเนี่ย เราควรจะดูแลตัวเองหรือว่ามีแนวทางปฏิบัติยังไงดีคะ เพื่อให้การทานอาหารหรือการทานอาหารเสริมต่างๆเนี่ยมันปลอดภัยกับไตเรามากที่สุด
ครับ หลักการที่ผมคิดว่าสำคัญแล้วก็ปลอดภัยที่สุดเลยนะครับ คือการกลับไปสู่พื้นฐานเลยครับ
พื้นฐานคือ
คือการทานอาหารหลักให้ครบ 5 หมู่ ให้มีความหลากหลายทั้งชนิดปริมาณแล้วก็สีสัน เน้นพวกผักผลไม้ธัญพืชที่ไม่ขัดสี โปรตีนคุณภาพดี ไขมันดีในปริมาณที่มันเหมาะสมกับความต้องการของร่างกายเรา
ค่ะ
นี่คือแหล่งของวิตามินและเกลือแร่ที่ดีที่สุดแล้วก็ปลอดภัยที่สุดแล้วครับ ถ้าเราทานอาหารได้สมดุลได้หลากหลายจริง ๆ โอกาสที่เราจะขาดสารอาหารจนถึงขั้นต้องไปพึ่งอาหารเสริมจริงๆเนี่ยมันมีน้อยมากครับ
แสดงว่าถ้าไม่ได้มีข้อบ่งชี้อะไรชัดเจนจริง ๆ การทานอาหารให้ดีให้ครบถ้วนคือคำตอบแรกเลย
ถูกต้องครับ อาหารเสริมเนี่ยควรจะใช้เมื่อมันมีความจำเป็นจริง ๆ เท่านั้น เช่น มีการตรวจพบแล้วว่ามีภาวะขาดสารอาหารตัวนั้นๆ อย่างชัดเจน หรือว่ามีโรคประจำตัวบางอย่างที่ทำให้การดูดซึมสารอาหารจากอาหารปกติมันบกพร่องไป
ค่ะ
ถ้าเราไม่แน่ใจเนี่ยการปรึกษาแพทย์เพื่อประเมิน หรืออาจจะลองตรวจเลือดวัดระดับวิตามินบางตัวก่อนตัดสินใจเสริมเนี่ยก็เป็นทางเลือกที่ดีกว่าการที่เราไปซื้อมาทานเองครับ
แล้วถ้าในกรณีที่บางคนอาจจะคิดว่าอยากจะเลือกทานเองจริง ๆ พอจะมีข้อแนะนำเบื้องต้นไหมคะว่าควรจะดูอะไรบ้าง
ครับ ถ้าหากพิจารณาแล้วว่าอาจจะจำเป็นต้องทานเสริมเองจริงๆนะครับ วิตามินในกลุ่มที่ละลายในน้ำอย่างพวกวิตามิน B รวมหรือวิตามิน C ในขนาดที่ไม่สูงจนเกินไปนักเนี่ยอาจจะมีความเสี่ยงเรื่องการสะสมในร่างกายน้อยกว่ากลุ่มที่ละลายในไขมัน
ค่ะ
เพราะว่าร่างกายขับส่วนเกินออกทางปัสสาวะได้ง่ายกว่า แต่ก็ยังต้องย้ำเรื่องปริมาณนะครับ อย่างที่คุยกันไป วิตามินซีขนาดสูงๆ ก็ยังเพิ่มความเสี่ยงเรื่องนิ่วได้อยู่ดี
ต้องระวังปริมาณ
ครับ แต่ข้อที่ผมอยากจะเน้นย้ำมากที่สุดเลยนะครับ แล้วก็ถือเป็นหัวใจสำคัญที่สุดเลย คือควรปรึกษาแพทย์หรือเภสัชกร ทุกครั้งก่อนที่จะเริ่มใช้วิตามินอาหารเสริมหรือสมุนไพรใด ๆ ก็ตาม
ทุกครั้งเลยนะคะ
ใช่ครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งหากท่านมีโรคประจำตัวอยู่แล้ว เช่นโรคไต โรคหัวใจ เบาหวาน ความดันโลหิตสูง หรือว่ากำลังทานยาอื่น ๆ อยู่เป็นประจำ
ค่ะ ทำไมคะ
เพราะว่าผลิตภัณฑ์เหล่านี้เนี่ยมันอาจจะมีผลต่อโรคประจำตัวของเรา หรืออาจจะไปทำปฏิกิริยากับยาที่เราทานอยู่ที่เรียกว่ายาตีกันนะครับ ซึ่งอาจจะทำให้เกิดผลเสียร้ายแรงตามมาได้
อันนี้น่ากลัวมากค่ะ
ครับ นอกจากนี้ก็ควรจะเลือกซื้อผลิตภัณฑ์จากแหล่งที่มันน่าเชื่อถือ ได้มาตรฐานการผลิตที่ดี มีฉลากข้อมูลครบถ้วน แล้วก็ได้รับรองจากอย.หรือสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยาอย่างถูกต้องนะครับ
ค่ะ เช็คอย.ด้วย
ครับ แล้วก็อย่าลืมหลักการพื้นฐานอื่น ๆ ที่สำคัญไม่แพ้กันเลย คือดื่มน้ำเปล่าให้เพียงพอในแต่ละวัน แล้วก็ล้างผักผลไม้ให้สะอาดอยู่เสมอ เพื่อลดความเสี่ยงจากพวกสารปนเปื้อนต่าง ๆ ที่เราคุยกันไปครับ
ค่ะ ได้ข้อมูลครบถ้วนมาก ๆ เลยค่ะ สรุปแล้วก็คือว่าอาหารเสริมและวิตามินเนี่ยก็เหมือนกับสิ่งอื่น ๆ เนาะคือมีทั้งประโยชน์แล้วก็มีทั้งโทษได้เหมือนกัน หากเราใช้อย่างถูกต้อง เหมาะสมกับตัวเรากับสถานการณ์ ก็อาจจะเป็นประโยชน์ได้ แต่ถ้าหากใช้ไม่ถูกวิธีใช้เกินขนาด หรือใช้ในกลุ่มคนที่มีความเสี่ยงอยู่แล้ว อย่างเช่น ผู้ป่วยโรคไต ก็อาจจะก่อให้เกิดโทษ แล้วก็ส่งผลเสียต่อไตของเราได้จริง ๆ นะคะ
ใช่เลยครับ เป้าหมายของการพูดคุยในวันนี้เนี่ยไม่ใช่การที่เราจะมาต่อต้านอาหารเสริมโดยสิ้นเชิงนะครับ แต่เป็นการส่งเสริมให้เกิดความเข้าใจ แล้วก็เลือกใช้อย่างมีความรู้ ใช้ด้วยความระมัดระวัง
ค่ะ
ไม่ควรมองข้ามความสำคัญอันดับแรกเลยก็คืออาหารหลักที่สมดุลและหลากหลายนะครับ และที่สำคัญที่สุดอย่างที่ย้ำไปหลายครั้ง คือการปรึกษาผู้เชี่ยวชาญด้านสุขภาพเสมอ เมื่อเราไม่แน่ใจครับ
ค่ะ วันนี้ต้องขอบคุณมาก ๆ เลยนะคะ ที่มาให้ข้อมูลที่ละเอียดแล้วก็ชัดเจนมาก ๆ เลยค่ะ น่าจะช่วยให้คุณผู้ฟังหลาย ๆ ท่านเข้าใจเรื่องอาหารเสริมกับสุขภาพไตได้ดีขึ้น แล้วก็สามารถตัดสินใจเลือกใช้ผลิตภัณฑ์ต่าง ๆ ได้อย่างเหมาะสม แล้วก็ปลอดภัยมากขึ้นนะคะ ขอบคุณมากค่ะ
ยินดีครับ ขอบคุณครับ